And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีวันพฤหัสบดีนะครับ วันนี้ปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์เพื่ออัปเดตสู่เวอร์ชัน สี่จุดสองจุดศูนย์ นะครับ และกิจกรรมใหญ่ๆ หลักๆนะครับ ก็จะมา collab กันระหว่างกัปตันซึบาสะกับ eFootball นะครับ กัปตันซึบาสะ X eFootball และขณะนี้นะครับบนหน้าเว็บไซต์ของโคนามิเนี่ยก็ได้มีการเปลี่ยน cover นะครับ เปลี่ยนรูปปกเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นกัปตันซึบาสะกับเอ่อ eFootball ตรงนี้นะครับ ซึ่ง สาม ตัวแทนของ eFootball นะครับก็จะเป็น เอ็ม เอส เอ็น นะครับผมเมสซี่เนย์มาร์และหลุยส์ซัวเรสนะครับเมื่อวานนี้ผมทำคลิปเอ่อโดยแกะจาก stream ที่เป็นทางการมาเรียบร้อยแล้วนะครับหลายคนก็น่าจะดูแล้วนะครับผมแต่วันเนี้ยในคลิปเนี้ยก่อนที่จะมีเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจที่จะตามมาในช่วงที่เกมเปิด หรืออาจจะก่อนเกมเปิดนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอ recap ผมขอไปลงรายละเอียดเล็กน้อยนะครับซึ่งเมื่อวานนี้อาจจะยังไม่ได้พูดไปเยอะนะครับผมก็ถ้าเกิดใครรู้แล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่เมื่อวานนี้ยังไม่ได้พูดถึงนะครับในบางเรื่องก็ขอมาพูดในคลิปนี้แล้วกันนะครับไปไล่กันดูเลยครับมีอะไรบ้างครับอันนี้จะเป็นหน้าโปรโมทเวอร์ชันภาษาอังกฤษมาแล้วนะครับเมื่อวานเราดูเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับผมก็มีการ์ดนักเตะหกคนที่เห็นตรงนี้นะครับมีเมสซี่คูโบลุยส์ซัวเรสนอยเออร์นะครับคิมมิกอุปาเมกาโนนะครับไปไวๆเลยแล้วกันนะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่ายังไม่เห็นเนย์มาร์นะครับไม่รู้ว่าเนย์มาร์จะมาในรูปแบบไหนเพราะว่าก็อยู่ใน สาม เอ็ม เอส เอ็น เหมือนกันนะครับสำหรับเนย์มาร์นะครับผมอาจจะมาในรูปแบบการ์ดสัปดาห์หน้าหรือเปล่าหรือยังไงนะครับอันนี้ก็ต้องติดตามนะครับถ้าหน้าโปรโมทตรงนี้ยังไม่เห็นนะครับหรือเป็นไปได้ว่ากิจกรรมเนี่ยมันอยู่ตั้งแต่วันที่ห้าธันวาคมก็คือวันนี้นะครับจนถึงวันที่ยี่สิบหกประมาณสี่สัปดาห์เลยนะประมาณสี่สัปดาห์เลยนะครับผมเกือบเดือนน่ะสามสัปดาห์กว่าๆอ่ะสามสัปดาห์อ่ะนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะเป็นเพียงแค่สัปดาห์แรกนะครับผมแล้วเดี๋ยวเนย์มาร์เนี่ยจะเป็นในรูปแบบไหนต้องติดตามเลยนะครับผมส่วนอื่นๆนะครับอวตารเซตนะครับผม Artwork Badges นะครับอันนี้เป็นโล่ซึ่งไอสิ่งที่น่าสนใจก็คือ Artwork ตรงนี้นะครับนี่เป็นครั้งแรกนะครับผมอ่าผมยังไม่ได้ลงลึกรายละเอียดนะครับเดี๋ยววันนี้คลิปนี้จะมาพูดถึงเหมือนกันสำหรับ Artwork ตรงนี้นะครับมันคืออะไรนะครับทองรวมทั้งหมดถ้าเป็นเฉพาะในอีเวนต์นี้นะครับก็คือสองร้อยทองนะครับใครที่เป็นสายฟรีสายเก็บทองก็ติดตามแล้วกันนะครับอะไรที่พูดไปแล้วเมื่อวานนี้อาจจะไม่ได้ลงลึกนะครับก็สรุปสั้นๆนิดหน่อยนะครับก็มี จี พี Shop นะครับเพิ่มเข้ามาเราสามารถใช้ จี พี เนี่ยไปแลกซื้อนะครับ booster เพิ่ม skill นะครับเพิ่มตำแหน่งแล้วก็ไอเทม up level ได้นะครับเดี๋ยวอัปเดตวันนี้ก็ใครที่มี จี พี เยอะๆนะครับก็ไปดูกันนะครับแต่ว่าก็มีดอกจันไว้อยู่นะครับว่าไม่ไม่สามารถที่จะซื้อได้ทันที อาจจะมี cooldown นะครับสมมติซื้อครั้งหนึ่งนะครับอ่านชิ้นหนึ่งเนี่ยอาจจะต้องรอ cooldown cooldown เท่าไหร่นานเท่าไหร่ไม่รู้นะครับแต่อย่านานเกินนะครับก็อย่างที่บอกไปในคลิปเมื่อวานนี้นะครับอาจจะเป็นอย่างน้อยเป็นหลายเป็นวันๆนะไม่ใช่ cooldown แบบสิบนาทีหรอกเนาะเกมนี้ไม่มี cooldown สิบนาทีขนาดใน eFootball Point เนี่ยคือ cooldown เป็นเดือนนะครับผมเพราะฉะนั้นทำใจไว้เลยนะครับถึงแม้ว่าใครที่มี จี พี เยอะนะครับแต่ก็มีจำกัดในการแลกซื้อเหมือนกันนะครับผมพาทุกคนมาดูสิ่งนี้ดีกว่าครับเพราะเมื่อวานยังไม่ได้พูดถึงสิ่งนี้นะครับนั่นก็คือเราสามารถที่จะมองเห็นชุดแข่งแล้วก็เลือกสนามแข่งขันได้ในเวอร์ชัน mobile แล้วหลังจากเวอร์ชัน สี่จุดสอง นี้นะครับผมซึ่งก็มี teaser ปล่อยออกมาด้วยนะครับนี่เป็นสนามซานซิโร่ นะครับที่ General Setting นะครับอ่ะเดี๋ยวดู teaser ก่อนแล้วกันนะครับปึ๊บเข้าไปนี่นะก่อนจับคู่นะครับปกติเวลาเราจะเปลี่ยนชุดแข่งใช่ป่ะเราต้องไปจับที่เป็นรูปไม้แขวนเสื้อข้างในตอนจัดทีมจัดแผนถูกไหมแต่อันเนี้ยมันจะเห็นเหมือนกับในเอ่อ พี ซี console เลยนะครับคือจะเห็นก่อนนะครับมีนักเตะออกมาแบบนี้จริงๆมันก็ไม่ใช่ของใหม่ซึ่งใน พี ซี console มันก็มีอยู่แล้วนะครับคือนักเตะก็ตัวแทนนักเตะนะครับก็จะออกมาให้เราเห็นนะครับว่าชุดแข่งเป็นยังไงนะครับผมแบบนี้นะครับอ่าก็เป็นพูลิซิสเนาะอ่ามีเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับเปลี่ยนนักเตะไปมานะครับนี่นี่นี่เอออันนี้แมนยูครับผมสนามเราได้เห็นสนามด้วยนะครับก็มีซานซิโร่ของมิลานนะครับแล้วก็ซานซิโร่ของอินเตอร์ด้วยแหละนะครับแล้วก็นี่อาริอันอารีนาของบาเยิร์นมิวนิกนะครับนี่ก็จะได้เห็นแบบนี้เลยนะครับอันนี้ของดีอันนี้ของดีนะครับผมเพิ่มกราฟิกไปนะครับแล้วก็โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับโอลด์แทรฟฟอร์ดเดลิกถูลูกบอลมานะครับผมนี่อันนี้สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับแล้วก็เอมิเรตสเตเดียมนะครับผมของอาร์เซนอลนะครับเข้าใจว่าจะมีเฉพาะจะมีเฉพาะ partner นะครับเนาะเท่าที่เห็นตรงนี้นะครับแน่นอนครับก็ควรจะต้องมีเฉพาะ partner นะครับแต่ใน พี ซี console รู้สึกจะมีเยอะนะครับเนาะก็ถือว่าสร้างสีสันไปอีกแบบหนึ่งนะครับเราสามารถเลือก stadium ได้แต่สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้นะครับบางคนอาจจะคาดไม่ถึงนะครับว่าไอ้เลือก stadium เลือกชุดแข่งได้แบบนี้ก็จริงเนี่ยผมกลัวอย่างเดียวครับผมกลัวจะเหมือนกับตอนที่โฆษณาตอน eFootball สองพันยี่สิบห้า นะครับจำได้ปะครับผมมีหิมะตกใช่ปะมีฝนตกมีหิมะตกนะครับแต่ก็ยังมีข้อจำกัดนะสามารถมันสามารถที่จะไปตั้งค่าได้เฉพาะใน Authentic Match นะครับแล้วก็ในโหมด My My League บางใบบางแมตช์เท่านั้นนะครับขอแค่อย่าเอาไปปรับแค่ในโหมด Authentic Match ก็พอนะครับปรับให้เล่นได้อย่างน้อยๆใน Friend Match นะครับเวลาแข่ง บี ซี โอ บี ซี แอล นะครับหรือว่าในแรงกง ranking นะครับผมก็ปรับให้ให้มันสามารถปรับได้นะครับสิ่งที่ผมกลัวคือมันจะไปมีเฉพาะใน Authentic Match กับ My League หรือเปล่านะครับแต่แน่นอนครับถ้าเป็น My League คิดว่าน่าจะต้องมีแน่นอนนะครับผมเนาะโอเคก็ประมาณนี้นะครับดูคลิปต่อมาแล้วกันนะครับต่อเนื่องจากเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับผมก็เป็นเรื่องของ General Setting นะครับในการปรับนี่แหละนะก็จะมี Stadium นะครับนี่เพิ่มเข้ามานะครับกดไปที่ General Setting นะครับผมและถ้าเป็นแบบนี้นะครับถ้าจากเมนูตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยก็หมายความว่าเราสามารถที่จะไปปรับเวลากลางวันกลางคืนนะครับ season ก็คือฤดูกาล Summer Winter นะครับได้ในเมนู General Setting นี้ได้เลยหรือไม่นะครับ Weather ก็คืออากาศนะครับผมเป็นเอ่อหิมะตก snow นะครับหรือว่า sunny หรือว่า fine นะครับแล้วก็ความยาวของหญ้านะครับผมหญ้ายาวมากน้อยแค่ไหนอยู่ใน General Setting แต่ก็อย่างที่บอกแหล้วครับว่ามันจะมีในโหมดไหนบ้างนะครับอืมที่จะสามารถปรับแบบนี้ได้กลัวกลัวกลัวอย่างเดียวอะนะครับกลัวจะไปปรับได้แค่ในโหมด Authentic Match กับโหมด My My League เท่านั้นเองนะครับอยากจะให้มีในโหมด Friend Match อย่างน้อยๆนะ Friend Match มันก็ไม่ได้กระทบอะไรนะครับหรือว่าในโหมด Ranking นะใน Ranking ก็เลือกตามโลโก้อะไรไปเงี้ยครับมี Snow ด้วยนะครับอืมถ้าแบบนี้นะครับถ้าสามารถปรับในโหมด Friend Match ได้ก็หมายความว่าเอ่อใน เรื่องของไม่ใช่แค่ stadium นะครับไม่ใช่แค่ชุดแข่งนะครับเรื่องของสภาพอากาศก็มารวมอยู่ในนั้นด้วยนะครับอันนี้คือ snow นะครับอืมแต่ในคลิปไม่ได้บอกในโพสต์ก็ไม่ได้บอกนะครับว่าอยู่ในโหมดไหนบ้างนะครับอันนี้คือชุดแข่งนะครับนี่มีชุดแข่งสามชุดนะครับผมจำไม่ได้ว่าปกติมีสองชุดหรือเปล่าอันนี้มีสามชุดแล้วนะครับเออเออเออเห็นแล้วเมื่อกี้บอกว่าเมื่อกี้ยังไม่เห็นคลิปนี้นะยังไม่ได้เข้ามาดูคลิปนี้นะครับเพราะว่าเออมีสามชุดใน พี ซี เนี่ยอันนี้คีเป็นสามชุดนะครับบางทีมีสี่ชุดนะใน พี ซี console นะครับผมนี่อันนี้ปรับชุดแล้วนะครับมันก็จะเห็นได้เลยแบบนี้นะครับแต่ว่าในเกมเนี่ยนะครับการปรับอะไรแบบนี้ด้วยคอนเซปต์เดิมเองเนี่ยครับผมมันจะเห็นเฉพาะทีมฝั่งเรานะครับสมมุติว่าเราปรับเป็นชุดสีแดงนะครับถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามเขาปรับเป็นชุดสีอื่นทีมเรานะปรับเป็นสีอื่นมันก็จะแสดงผลแตกต่างกันอันนี้เป็นคอนเซปต์เดิมของเกมอยู่แล้วนะครับนี่เออก็ดีนะปรับปุ๊บเห็นเลยทันทีนะครับใครที่อยากหาชุดแข่งสวยๆนะครับก็เข้ามาลองลองเลือกอะไรแบบนี้ได้นะครับอันนี้เห็นสนามเพิ่มเติมครับเมื่อกี้นี้นี่สนามเพิ่มเติมนะครับซานซิโร่นี่ของมิลานนะครับ เอ ซี มิลานนะครับจูเซเป้เมเอซ่าสเตเดียมเนี่ยอันนี้คือสนามของอินเตอร์นะครับผมเนาะแยกกันแล้วใช่ไหมนี่โอเคก็ประมาณนี้นะครับในโพสต์ไม่ได้บอกด้วยนะครับว่าจะแสดงผลเฉพาะโหมดไหนโหมดไหนบ้างนะครับไม่ได้บอกแยกนะครับสิ่งที่อยากรู้คือจะเห็นแบบนี้นะครับในโหมดไหนบ้างสิ่งที่ผมอยากรู้นะครับเรื่องต่อมาครับมาดูเรื่องของ artwork กันบ้างครับผมผมจะบอกว่า artwork อะครับเป็นลูกเล่นของทางทางโคนามิตั้งแต่โบราณโบราณแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเกมไหนเนี่ยที่ผมเคยเล่นนะครับของโคนามิแคปคอมอะไรพวกนี้คือเขาจะมีการเก็บแบบคล้ายๆกับโล่อะครับคือไปเก็บ artwork นะครับคือเป็นภาพศิลปะนะครับคือสมมุติว่าเล่นเกมผ่านด่านด่านหนึ่งเนี่ยก็อยากจะเล่นซ้ำเล่นวนซ้ำนะครับเพื่อทำสถิตินะครับทำเวลาให้ไวที่สุดทำแต้มให้ดีที่สุดทำแต้มให้ดีขึ้นเนี่ยมันก็จะมี artwork นะครับสะสมเป็นแกลเลอรี่ของเรานะครับผมอันนี้ก็เริ่มเอามาใช้ใน eFootball แล้วนะครับแต่มาในรูปแบบของจิ๊กซอว์ด้วยนะครับค่อยๆเก็บไปทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้นและได้แบบสุ่มด้วยนะครับเห็นบอกว่าได้แบบสุ่มด้วยนะครับอันนี้เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความท้าทายจาก Badges หรือโล่นะครับแต่ว่าพอได้มาแล้วเนี่ยจะเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับผมก็ยังไม่ได้บอกอะไรมากนะครับณตรงนี้นะครับแต่ผมเข้าใจว่าก็น่าจะคล้ายๆกับภาพพื้นหลังป่าวะผมเดาว่าเป็นภาพพื้นหลังถ้าเป็น background ภาพพื้นหลังนี่แจ่มเลยนะสมมติว่าเมื่อก่อนใครที่ลง patch นะครับลง patch แล้วเอาภาพพื้นหลังมาใส่เงี้ยนะแต่อันนี้เป็น artwork ของเกมเออเลยนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะตัว E นี่เป็นตัวอย่างนะตัว E รูป eFootball นี่เป็นตัวอย่างแต่จริงๆ artwork รู้สึกว่าจะมีสองภาพนะครับในในล่าสุดนะเออสามภาพนะครับเนี่ย artwork มีสามภาพไม่ใช่ภาพ eFootball นะไม่ใช่ภาพนี้นะอันนี้คือตัวอย่างนะครับไม่ใช่ว่าเล่นภารกิจแทบตายนะครับผมได้ artwork ภาพ eFootball ไม่ใช่นะฮะอันนี้คือตัวอย่างเขาให้เห็นว่าเออมันจะเป็นรูปแบบของจิ๊กซอว์นะครับ artwork ถ้าผมให้เดานะครับรอบแรกนี้เนี่ยน่าจะเป็น artwork ของกัปตันซึบาสะนะครับของ eFootball กับ X eFootball นะครับคือไปเล่นไปปลดล็อกเคลียร์มา สมมุติว่าได้จิ๊กซอว์ครบหกชิ้นแล้วนะครับแล้วก็คุณก็จะได้ artwork นะครับเป็นรูปศิลปะของกัปตันซึบาสะสักรูปหนึ่งนะครับแล้วก็เอาอาจจะเอาไปทำอะไรได้บางอย่างเอาไป set เป็น background นะครับหรืออันนี้ยังไม่รู้นะยังไม่รู้ว่าไป set เป็น background ได้หรือเปล่านะครับอาจจะไป เก็บไว้ในแกลเลอรี่นะครับแล้วก็อยากดูก็เข้าไปดูแค่แค่นั้นเหรออะไรเงี้ยในเบื้องต้นอาจจะเป็นแค่นั้นอยู่นะครับแต่ในเขาในอนาคตอาจจะเอามาเป็นรูป background ได้นะครับอันนี้เกมยังไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมนะครับก็เป็นอีกหนึ่งความท้าทายของสายเล่นแล้วสะสมบางสิ่งบางอย่างในเกมนะครับผมเกมฟุตบอลมันไม่ใช่แค่การเอาชนะกันอย่างเดียวนะครับมันคือเรื่องของการสะสมนะครับความรู้สึกด้วยนะครับผมนั่นคือการมีส่วนร่วมในการเล่นเกมที่แบบว่า Infinity Game อะนะน่าสนใจนะครับถ้าเป็นแบบนี้ artwork ในอนาคตก็มาเรื่อยๆนะรูปงานศิลปะพอตำนานเข้ามาทีนึงผมนึกภาพอนาคตเลยนะครับถ้าเกิดว่ามีอีเวนต์ตำนานมาเพิ่มเนี่ยสมมุติว่ามีอีเวนต์ของแมนยูนะครับมี artwork ของแมนยูเก็บสะสมแกลเลอรี่ไว้หู save ไว้ใน ไอ ดี ของเราอะครับอาจจะเป็นมูลค่าเลยนะใครที่เป็นสายสะสมนะครับอ่ะเวลาอนาคตปล่อย ไอ ดี กันอาจจะพูดถึงเอ้ยมี artwork หรือเปล่ามี artwork อะไรบ้างอะไรเงี้ยอาจจะเป็นไปได้นะครับใครจะไปรู้ถูกป่ะอันนี้เป็นลูกเล่นที่หลายเกมเขาทำอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดใครไม่รู้นะอืมอ๋ออันนี้ไม่คงไม่ต้องพูดถึงอะไรเยอะนะครับผมเอเดนอาซาเข้าเกมแล้วนะครับผมหลายคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับผม <laughs> มาบอกอีกทีนึงเผื่อใครตกข่าว <laughs> ประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวในวันนี้นะครับผมถ้าแต่มาแพ็คไหนยังไงไม่รู้นะครับอาจจะมาแพ็ควันนี้เลยหรือเปล่าก็ไม่รู้เห็นโฆษณากันเต็มที่เลยนะครับผมอาจจะมาวันนี้เลยหรือถ้ายังไม่มาวันนี้นะครับก็มาในช่วงเร็วๆนี้นะครับสัปดาห์สองสัปดาห์นี้หรือเปล่าหรือหรือในเดือนธันวานี้หรือเปล่านะครับแต่ไหนก็โฆษณาแล้วถูกป่ะนะครับปกติพี่โคจะไม่ค่อยโฆษณาล่วงหน้าอะไรแบบนี้นะครับเราจะรู้กันตอนที่แบบไปขุด database ออกมานะครับแต่นี่คือบอกล่วงหน้าแบบนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับว่าจะมาไวแบบไหนยังไงนะครับเอเดนอาซาร่างเชลซีครับอ่ะโอเคคลิปนี้ก็มา recap มาทวนรายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับอะไรที่มันตกหล่นไปในคลิปที่แล้วนะครับผมเดี๋ยวถ้าเกิดว่าก่อนเกมเปิดนะครับมีอะไรเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 bomzaghi review ทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ